ครับขอกราบสวัสดีนะครับ ผมจะถ่ายทำคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะครับ ไอ้นี้เป็นหลวงพ่อผางนะครับ เป็นหลวงพ่อผาง นะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ตัวนี้คาไม่ใช่สระอานะครับ สระเอคงเคนะครับ คงเคดูก่อนนะครับ ที่เอามาด้วยกัน ก็ที่เจาะรู6เหรียญนะครับ ที่ไม่เจาะ2เหรียญนะครับ ไปเอามานะครับ สมัยก่อนนะครับ ดูด้านหลังกันก่อนนะครับ คมจริงๆสวยจริงๆนะครับ สวยงามมาก นะครับ แถวอุดรขอนแก่นนะครับ ที่ ขอนแก่นนะครับ บล็อกนี้ เป็นบล็อกนิยมนะครับ ตัวนี้รูไม่ได้เจาะนะครับไม่ได้ทำรูนะครับ ช่างเขาไม่ทำ นะครับ ที่ห่วงไม่ได้เจาะรูนะครับ สวยงามจริงๆนะครับคมชัดลึกเลย นะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ ว่าโทรศัพท์มันก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเข้าคอมเข้าอะไรก็คงจะ คมกว่านี้นะครับ ดูลายดิครับ ลายขอบเหรียญนะครับ เป็นเชือกนะครับลายสวยงามมากจริงๆนะครับ ครับถ้าดูถ้าชมแล้วก็ ถ้าชอบนะครับ เมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีนะครับ ครอบจักรวาลเลยนะครับ ครอบจักรวาลหมายถึงว่า ทุกอย่างนะครับ ครับขอบคุณครับที่ชมที่ดูกันนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับถ้าไม่ต้องการก็เลี้ยวกันไปนะครับ 0982907935 นะครับ ก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็โทรได้เลยนะครับ